ก็สวัสดีครับ คนดู หกหมื่นห้าพัน วันนี้อยู่กับช่อง h i l l y ที วี ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นไอ้หยอย ไม่หยอยธรรมดานะ หยอยสายตีไว หรือว่าเทพหยอยของเรานั่นเอง
Okay.
ก็วันนี้อยู่กับคนคุณเดสมาร์ทเบบี้ยักษ์ แม็กซิมคูโรแล้วก็เซฟโสดสะ ใช่ป่ะไม่รู้ ถามว่ารู้จักเหรอ ไม่รู้ครับ <laughs> ก็ผมมาเล่นสายตีนะ ส่วนในคน อันนี้ stat ไม่ลดนะ เดี๋ยวคนที่เป็นเหยื่อผมเลื่อยเอา คนธรรมดาเดี๋ยวผมตีเอาส่วน perk ก็ตามบนข้างบนขวามือเลยครับ ไอ้โอ้ยคนนี้เป็นเหยื่อ คนนี้เป็นเหยื่อ เสื้อชมพูเป็นเหยื่อเรานะครับ stat มันก็จะไม่ขึ้น โหดโหดนะเว้ยสายเนี่ยโคตรโหดอะหยอยสายตีไวผมได้ค้นพบมาใหม่ หลอกไฟวับ นี่ผมสอนหลอกไฟครับ เมื่อกี้ผมวิ่งมาใช่ปะเนี่ยวิ่งมาอย่างนี้ปึ๊บแล้วเราก็หมุนตัว แล้วเราก็ถอยหลัง เราหลอกว่าเราจะกลับไปไง เดี๋ยวเราแขวนเอา มีบาร์บีคิว บาร์บีคิว ย้อยสายคอนะ ไม่ใช่สายเลื่อย อุ๊ย เจอแล้ว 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 เดี๋ยวเราเดินไปหาถึงที่เลยแล้วกัน ยังปั่นอยู่เหรอ หลอกไฟกัน เอาไปไหนแล้ววะ เฮ้ย หลอกตัวเองปะเนี่ย <laughs> เนี่ยอีกาบินตรงนี้ น่าจะมาตรงนี้ เดี๋ยวลองดูก่อน เฮ้ย เสียง เสียงแกะ เสียงแกะโทเทม เสียงแกะโทเทม ใช่ป่ะ นี่ไง นี่ไง เสียงแกะโทเทม ดังแก๊กเลย โดนแล้วเดี๋ยววิ่งอย่างงี้ น่าได้ฮาร์ด ตายอยาก ตอนนี้เราก็ได้สอง stat แล้วนะครับเพื่อน รู้สึกว่าจะเต็มที่สอง stat อุ้ย ปั่นโคตรไวอ่ะ เออแล้วลืมบอก แล้วก็ตอนนี้ผมเอาโมลี่เหลืองมา ผมเอามาทีไรแม่งลืมใช้ทุกที ตอนนี้จะไม่ลืมนะครับ เอาคนนี้ เอาคนนี้ คนนี้ คนนี้ อุ้ย เขาเป้ไม้นะครับ เวลาแบบว่าไงแบบเล่นฆาตกรอ่ะ ผมแนะนำให้ยัดไม้นะเพื่อนๆ ไม่งั้นมันก็วนอยู่งั้นอ่ะ เก็บเก็บ ขอเก็บ stat กัน เก็บ stat กัน เดี๋ยวปล่อยเจ๊กเจ๊กไว้ก่อน เอาเมเออไม่ใช่ เอาคาเด็ตก่อน โอ้ย คนนี้ค่อนข้างเปย์ไม้นะครับ เขาเรียกว่าเจอคนที่ใช่ครับผมว่า เฮ้ยลากใส่เพื่อนเฉยคนนู้นคนนู้นเหยื่อเรา เอาคนนี้กัน เมื่อกี้เจอเหยื่อแล้วคอเด็ดเสื้อชมพูคือเหยื่อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ stat อยู่ที่สามนะครับก็ถือว่ายังไม่ค่อยเร็วมาก อ้าวกั้นหน้าต่างแต่เริ่มเร็วแล้วสี่แล้วสี่ stat แล้วเพื่อน ไอเนี่ยไอการที่เราเลื่อยเอ่อ เลื่อยใส่เหยื่อเราอะ stat มันไม่ลดนะครับทุกคน stat ตีไวของเราอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทเทมไฟ ถือว่าเกิดเกิดก็ได้อยู่แหละแต่ไม่ถึงกับสวย ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยไลฟ์สดนะครับทุกคนเพราะว่าอืมผมจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่า จะมาทำคลิปบ่อยขึ้นนะครับเพราะผมใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะตอนนี้ก็เรียนอยู่มหาลัยปีสามแล้ว ก็จะจบแล้วก็ต้องโฟกัสเรื่องเรียนนิดนึง เดี๋ยวเรียนจบผมอาจจะเก็บตังค์ซื้อคอมมานะครับ มาทำยูทูบเบอร์แบบเต็มตัว แต่ตอนนี้ยังเก็บไม่ได้สักบาทเลยครับ อุ้ยลากใส่เพื่อนว่ะลากใส่เพื่อน นี่ไงหุ้ยห้า stat แล้วดูสะบัดเลือดดิเริ่มไวเริ่มไว มีตายยากไหมคนนี้ ไม่มีครับ แต่เนี่ยมีไอ เดอะไวท์เดอะไวท์ชุดเลือดมีตายยาก หก stat แล้วทุกคน นี่เริ่มมาผมยังไม่ได้ใช้เลื่อยเนี่ยฆาตกรฆาตกรคอนแล้วมั้งนี่แม่งเอ้ย ไปไหนวะ นี่น่าอยู่ตรงนี้เนี่ยรอยเลือดรอยเลือด เอ้ยไม่ใช่รอยเท้า เอาสิเอาสิเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาช่วยกัน ดูสะบัดเลือดดิปึ๊บปึ๊บ เขายืนทำไมเฉยๆอ่ะเฮ้ย ปล่อยปล่อยก่อนนะปล่อยก่อน คนนี้มีตายยาก ดูสะบัดดิโอ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ ก็ stat เต็มนะทุกคน ตอนนี้ stat สะบัดเลือดเราเต็มแล้ว เห็นแล้วนะเห็นนะปีนปีนไปไหนไม่รู้ ใครวะนั่นน่ะ เดี๋ยวเราตามรอยเท้าหูปั่นปั่นไฟโคตรไวอ่ะโอ้โห เหลือเหลือสามเครื่อง นี่เหยื่อเรา นี่ไง โอ้ย แม่งกระโดดก่อน เลื่อยช้าไปเรา เดี๋ยวเดี๋ยวตามมัน เราจะไม่ตีเขา โอ้โหเลื่อยโอ้โห พุ่งอย่างไวผมเอาไอ้เนี่ย add-on สายพุ่งมาแบบว่าเวลาเรากดใช่ป่ะเลื่อยมันจะวิ่งไปข้างหน้าเร็วอะ ไม่งั้นไม่โดนแน่ อุ้ย อะไรครับเนี่ย เขาช่วยแล้วครับ ดูสะบัดเลือดเนี่ยดูดูดูปุ๊บพอสะบัดเสร็จไล่ต่อเลยโคตรโกงอ่ะนั่นดิ ไม่มีตายากนะ โกงว่ะ เหมือนเขาช่วยก็คือตายอ่ะตีสองทีแน่ๆอุ้ยเจออะไรท้าอีกแล้ววะ เนี่ย เจออะไรท้าอีกแล้ว ปล่อยเหยื่อแล้วกันเดี๋ยวเหยื่อตาย แต่เหยื่อเราตาย stat ไม่ลดนะทุกคน เนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลเอ้ย โอ้โหมันมีตันตู้ไอ้ไอเจโรมิโลไอ้บื้อ มานี่ดิมานี่ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูการสะบัดเลือดดีนะ ปับปับตีต่อ เอ๊ะ โหดเกินแม่ง เหลือสองเครื่องแล้ววะ เพื่อนๆมีฆาตกรสายไหนที่มันโหดๆเกรียนๆหรืออะไรก็สามารถพิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์ได้นะผมชอบอันไหนเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้นะครับ เฮ้ยได้ยินเสียง อ้าวเฮ้ย ค้อนสายค้อนสายค้อนสะบัดเลือดอย่างไว ช่วยแล้ววะ คนนี้น่าจะเฟสสุดท้ายแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ จริงด้วย เฮ้ย เฮ้ย ว่าไงวะ เห็นใครย่อไม่รู้ครับ นี่นี่นี่ ตัวนี้มีตายยากตายยากตายยาก ปั๊บน่ะ ผีโคตรไวอย่างโกงอ่ะ มันดีตรงไม่เสีย stat นี่แหละเวลาเราเลือดใส่เหยื่อ เหยื่อเราก็คือคนที่มีขาแมงมุมนะเพื่อนคนสามอ่ะ ห้ามตีเด็ดขาดถ้าตีคือว่า stat ลด มันอยู่ตรงนู้น นี่ไง เจอเหยื่อ เดี๋ยวกั้นหน้าต่างกันเดี๋ยวเลื่อยไม่โดน ไม่รู้นะว่าเขาจะเจอหลุมไหม ถ้าไม่เจอผมอาจจะได้โมลีนะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยนอนใช่ป่ะ แล้วเราไปหาก็ได้นะ แต่มันเสียเวลา ตอนนี้ดีมากโทเทมยังไม่แตกเลย ขอให้อย่าเจอหลุม อย่าเจอหลุม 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 อย่า อ้าว เข้าตู้ เข้าตู้หรือนี่ อ้า เข้าตู้ ผมเห็นตอนระหว่างเขากำลังจะเข้าตู้นะครับ โกงว่าเพื่อนว่าโกงอะ ดูดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูสะบัดเร็ว ปับปับ สะบัด ปับปับ เราตีเราสามารถไล่ได้เลยสายนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถไปเล่นไปเล่นตามกันได้นะครับ แนะนำเลย แนะนำจริงเลย เดี๋ยวเราไปดูแต้มกันว่าได้เท่าไหร่ อืม ประมาณสัก สองหมื่นห้า ก็ถ้า วันนี้ก็มาเกมเดียวนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ อยากให้ผมเล่นตัวอะไรสายอะไรเกรียนๆก็คอมเมนต์มานะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย love love จุ๊บจุ๊บ